ทันควัน ทำไมมาช้าขนาดนี้ขอท่อนแรกก่อน จะเอาอะไรขึ้นต้นประโยค ทำไมใช่ปะคะ ดังนั้นประโยคนี้ก็จะได้ why ขึ้นต้น อ่า ทำไมมาช้าขนาดนี้ Why are you so late? Why are you so late? นะคะ พูดกับลูกก็ได้นะ เออ นัดลูกมา จะมารับกลับบ้าน ลูกไปติดเล่นอยู่นะคะ มาดึกมาช้า Why are you so late? อาหารเย็นหมดแล้วมั้งเนี่ย คำว่ามั้งตรงนี้ภาษาอังกฤษคืออะไรคะเดี๋ยวครูส้มใบ้ให้นะคะ อาหาร is มั้งมั้งก็คือ probably นะคะจุดจุดจุด is probably cold เห็นไหมคะ The food is probably cold. The food is probably cold. แต่คราวนี้ต้องการบอกว่า เฮ้ย ป่านนี้ มันคงเย็นหมดแล้วแหละ คำว่าป่านนี้นะคะ จนถึงตอนนี้คำว่า by now okay Why are you so late? The food is probably cold by now. By now. ขอโทษจริงๆครับ ฝนตกหนัก รถก็ติด ผมพยาบาล ผมพยายามเต็มที่แล้วครับ พยายามไม่ใช่พยาบาล ขอโทษจริงๆ อ่ะ ขอโทษจริงๆจากใจ วลีคำว่าขอโทษนะคะ I'm really sorry. I'm really sorry sir ถ้าเป็นลูกค้าผู้ชาย ลูกค้าผู้หญิง ma'am I'm really sorry ฝนมันตกหนักนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ ตอนนี้ไม่ได้ตกแล้วเนาะอ่ะสมมติฝนมันหยุดตกแล้ว The rain ของง่ายๆหน่อยนะ จะใช้อะไรอยู่ในนี้ ตัวหนังสือไซส์ใช้ได้ไหมเนี่ย มาดูช่องสีฟ้าสีแดงนะจ๊ะ ฝั่งโน้นหรือจะช่องม่วงก็ได้ อ่ะทุกคนถ้าอยากจะบอกว่าฝนตกหนักนะคะ สิ่งที่จะเอามาลงตรงนี้ สมมติตอนนี้มันหยุดตกแล้ว คุณจะเอา is หรือเปล่า ถูกไหม ตอนนี้ช่องฟ้ามีคนดูหรือเปล่าเนี่ย อยู่ช่องแดงเยอะมากกว่าช่องฟ้านะคะ ตรงนี้ใช้คำว่า was เพราะว่าฝนน่ะมันตกแล้ว มันถือว่าเป็นอดีตกาลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เป็น past tense เนาะะตอบมาหน่อยนะ ตัวเองคิดว่ายังไงเหรอ คิดว่า was เหมือนกัน โอเค เห็นด้วยใช่ปะคะ เห็นด้วยกับครูส้มก็เป็น the rain was heavy แล้วรถก็ติดนะคะ เวลาจะบอกรถติดก็คือการจราจรมันแย่ ใช้ว่า the traffic was bad คำว่ารถติดนะคะ ถ้าเกิดไม่อยากแปลตรงๆขนาดนั้น เอาประโยคนี้ขึ้นมาใช้เลย The traffic was bad. The traffic was terrible. Terrible.
Terrible นะคะ ผมได้พยายามเต็มที่ละคำว่า เอ้ยทำดีแล้วนะ ทำได้แค่นี้แหละ จุดจุดจุด my best I did my best เอาอะไรเติมลงไปช่องที่หายไปนี้ I do my best ได้ไหม ผ่านมาแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็น I did my best I did my best ทำดีที่สุดแล้วนะ เออ ผมพยายามเต็มที่แล้ว แบบพยายามที่จะมาให้ไวที่สุดแล้วนะ I did my best to get here นะคะ as quickly as I could โอ้โหมาเป็นประโยคขนาดนี้เลยนะคะ to get here ก็คือเพื่อที่จะมาถึงที่นี่นะคะ as quickly as แปลว่าเร็วที่สุด เท่าที่จะเร็วได้ ได้แค่นี้จริงๆ แต่ตอนนี้อาหารมันเย็นหมดแล้วจะให้ฉันทำยังไง ลูกค้ายังไปต่อ ฟังดูเหมือนเอาเรื่องมากเลยนะเนี่ย but but อาหารของฉันมันเย็นหมดแล้ว but now my food my food cold ถูกหรือยัง ถ้าคิดว่าถูกแล้วเม้นสิบให้หน่อย ถ้าคิดว่าเฮ้ยอืมทำแม่งทำแม่งยังไม่น่าจะใช่ เม้นศูนย์มาเลย but now my food cold ถูกไหมคะ but now my food cold สิบหรือศูนย์ตรงนี้ยังตกอะไรไปอยู่อ่าสิ่งที่หายไปนะคะก็คือ is นั่นเองค่ะ ถือว่าต้องเป็น verb to be ที่เอามาใช้รับกับคำว่า cold ใช่ไหมวลีแล้วฉันจะให้ทำฉันทำยังไงหรอ อะไรอย่างเงี้ย พูดให้ติดปากนะ What am I supposed to do? What am I supposed to do? จะให้ฉันทำยังไงอีกล่ะเนี่ยนะคะอ่ะออกเสียงพร้อมกันนะ What am I supposed to do? จะทำยังไงกับอาหารเนี่ย จะให้กินเข้าไปได้ไง With it ก็คือ with the food นั่นเองค่ะ ไหนออกเสียงสิ What am I supposed to do with it? ให้ทำยังไงอาหารเหรอ เอาล่ะ งานเริ่มเข้าพี่ไรเดอร์ของเราแล้ว ไรเดอร์เลยตอบว่า เข้าใจครับ เดี๋ยวช่วยติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าให้ขอคืนเงินหรือไม่ก็เปลี่ยนอาหารให้นะครับ นี่คือการแก้แก้เกมอย่าง professional มาก เพราะไรเดอร์บางคนไม่น่าจะมีความอดทนขนาดนี้นะคะ หรือไม่ก็ไปเลย หรือตามที่เราเห็นในข่าวคือมีการวางหมัดกันด้วย แต่นี่อ่ะจะเดีลกับฝรั่งคนนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษนะ ผมเข้าใจครับ I understand. I completely understand. เดี๋ยวผมช่วยติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าให้คุณครูส้มขอสีแดงตรงนี้ที เมื่อวานนี้ที่สอนกันไปนะคะ เดี๋ยวให้ฉันทำนี่ทำนั่นให้นะ คือวลี let me do something เห็นไหมคะ let me do something เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันช่วยติดต่อให้ ซึ่งจริงๆ น่าจะเป็นงานของลูกค้า ถ้าไม่พอใจลูกค้าก็ต้องจิ้มแอปกดบริการลูกค้าเองใช่ไหม call center หรือว่า customer service support ในแอปใช่ปะ แต่พี่แก๊ปบอกโอ้ยเดี๋ยวฉันทำให้ก็ได้ let me นะคะ ช่วยคุณ help นะคะ let me help you อ่ะเดี๋ยวขอช่วยดู โดยการติดต่อคำว่าติดต่อภาษาอังกฤษคืออะไรคะ What is ติดต่อ in English? Contact นะคะ ตามหลัง by ต้องเป็น contact ing โอเคปะ By contacting ฝ่ายบริการลูกค้าก็คือ customer support customer support ติดต่อเพื่ออะไร Support เพื่อที่จะเอาเงินคืนก็คือติดต่ออยากจะได้อะไรให้ตามด้วย for a refund for a refund อ่าหรือไม่ก็เปลี่ยนอาหารให้ทันทีคำว่าเปลี่ยนอาหารนะคะ replacement replacement ให้เอาคำว่าหรือมาคั่นก็คือ or นะคะดังนั้นติดต่อให้จะเอา for a refund or for a replacement right away right away คือทันทีทันใด ฟังโจทย์อีกทีนะคะ ทางต่อต่อ ผมเข้าใจครับ I completely understand เดี๋ยวผมช่วยติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าให้คุณ Let me help you by contacting by contacting customer support for a refund เพื่อขอคืนเงิน or หรือเปลี่ยนอาหารให้นะครับ for a replacement นะครับ for replacement right away ประโยคนี้ค่อนข้างยาวเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกไว้นะ ไม่รู้จะเจออะไรสถานการณ์ในอนาคต คืนเงินก็ไม่ช่วยให้ฉันได้เวลาคืนมาหรอก ใช่ไหม ลูกค้าบอกแบบนี้ เอาสิ คุณชัยวัฒน์ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ มาทันคอนเทนต์ยากเด้อวันนี้นะ ค่อนข้างยาก ต่อล้อต่อเถียงต่อกรกับลูกค้านิดหนึ่ง คืนเงินก็ไม่ช่วยให้ฉันได้เวลาคืนมาหรอก ใช่ไหม โอ้โห ไม่จบไง จะเอาไงล่ะทั้งนั้น คำว่าคืนเงินภาษาอังกฤษก็คือ refund ใช่ปะคะ วันนี้เราจะมาใช้เป็นคำนามนะคะคำนาม คืนเงิน การคืนเงิน สามารถใช้คำว่า a refund ได้เลย a refund ไหนครูส้มเอา a มาแปะไว้ข้างหน้าประโยคกลายเป็นคำนาม หรือนักเรียนบางคนบอก แล้วหนูทำเป็น gerund ได้ไหม โดยเอา ing refunding ได้ค่ะ สองอันนี้นะจ๊ะ a refund ไม่ได้เอาเวลาฉันกลับคืนมาเลย เออ คำว่าเอาเวลากลับคืนมา give back my time แต่นี่ไม่ได้เอาเวลาฉันกลับคืนมา ขอเป็นปฏิเสธ A refund ตืด give back my time not ตรงนี้ยูจะทำเป็นปฏิเสธยังไง A refund not give back my time ถูกหรือยัง ถ้ายังไม่ถูก จะทำให้เป็นปฏิเสธยังไงเนาะคราวนี้ Does not ตัวเองก็คือการใช้ doesn't นั่นเองค่ะ A refund doesn't give back my time ครูส้มถามนิดนึง การใส่หางเสียงหางประโยคนะคะว่าใช่ปะอะไรอย่างเงี้ยคือคือการเช็คกับคำว่า doesn't และให้ you เอาคำว่า does มาแปะไว้ แล้วก็ it นะคะ โอเค ก็จะเป็น a refund doesn't give back my time, does it? โอ้โห มีอะไรเยอะนะคะคนนี้ไม่ง่ายไม่ง่าย ไรเดอร์ก็โปรใช่ย่อยไล่ภาษาอังกฤษมาเต็มเลย คุณพูดถูกครับ ผมไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลย เอาสิ คือยังไงเราก็ต้องให้ลูกค้าถูก แต่ว่าเราก็จะไม่ยอมแพ้ ต้องมีเหตุผลต่อ ไม่ใช่ว่า you are right, sir แล้วจบนะคะ อยู่ต้องอธิบายต่อให้ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียเปรียบ You're absolutely right, sir. ถูกถูกไม่เถียง เห็นไหมคะอันดับแรกอย่าเพิ่งไปเถียงเขา You are absolutely right กลายเป็น You're absolutely right. You're up เสียงลิง You're absolutely right, sir. ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลย ผมก็ไม่อยากให้เป็น คือมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้น I don't want หรือ I didn't want I didn't want it to happen หรือ I don't want it to happen อยู่กันอีกแค่ สิบ นาทีนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ติดตามไว้ได้ เพราะนี่เป็นเทคนิคการสอนที่ทำให้คุณคิดตามได้จริง ถ้าคุณคิด ถ้าคุณไม่คิดก็คือดูเฉยๆก็คือโอเค ได้ดูการสอนอ๋อทำแบบนี้พูดแบบนี้ แต่ถ้าคุณคิดตาม คุณจะสามารถพึ่งตัวเองได้ในชีวิตของคุณในสถานการณ์ที่คุณต้องใช้เองจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการเหมือนเอาเมล็ดพันธุ์พืชถมลงไปในดินแล้วพารดน้ำพรวนดินอยู่นะคะ ขั้นตอนนี้คิดตามแล้วจะได้จริง ใครสนใจเป็นคอร์สเซ็ตคู่นะคะ จัดได้เลยนะจะเอาเพื่อนเข้ามาแชร์ได้สองเซต Crush Your Goal Season หนึ่งและสอง สรุปแล้วหนังสือมีทั้งสามเล่มเลยนะ ส่งให้ถึงบ้านหนึ่งเล่มและอีบุ๊กอีกสองเล่ม เป็นคอร์สที่รับกันต่อยอดกันนะจ๊ะ Season หนึ่งปูพรมหมดเลยตั้งแต่แกรมม่าแล้วก็การสร้างประโยคแบบสั้นๆ Season สองลุยลักษณะนี้วันนี้สาธิตสอง ใช้อะไรคะ didn't ทุกคนเลย โอเค ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ I didn't want it to happen นั่นเองตัวเอง ก็คือมันเป็นอดีตมาแล้วไงที่ผ่านมา ตอนนี้เรายังเรากลับไปคุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วใช่ปะคะ I didn't want this to happen ฉันก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเหมือนกันคำว่าเหมือนกันคือ too T O O to หรือคุณอยากจะสวยกว่าเดิม คุณก็ either นะคะ ใช้คำว่า either I didn't want to I didn't want it to happen either ใช่ไหมแต่ฉันอยากให้คุณรู้นะว่าต่อนะต่อนะไรเดอร์ยังไม่จบ ขอลบ ดึงขึ้นมาโจทย์เยอะมากเลยคุณส้มเตรียมให้ขนาดนี้เลย แต่ผมอยากให้คุณเข้าใจด้วยว่าผมต้องทำงานในสภาพที่มันลำบากมาก เห็นปะเริ่มพูดขอความเข้าใจความเห็นใจนี่คือคนฉลาดในการทำงานจริงๆ ไม่ยอมถูกกดหัว แต่ไม่อยาก fight ไม่ได้ fight โดยการใช้ความเกรี้ยวกราดก้าวร้าวเขา fight ด้วยการขอความเห็นใจตัวเองนี่คือคนฉลาดจริง ฉันอยากให้คุณเนี่ยเข้าใจดังนั้นอยากให้ตรงนี้คุณจะใช้ want to ไหมขอความสุภาพหน่อย I want you to understand ได้ปะ I want you to understand อันนี้จะห้วนแล้วนะ ตกลงจะสุภาพเขาหาเขา คุณก็ต้องเป็น I would like นั่นเองค่ะเออ I'd like you to understand อุ้ยเพราะ I like you to understand ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าฉันชอบคุณนะ ฉันอยากให้คุณเข้าใจ เข้าใจว่าไงอะว่าฉันเนี่ยก็เจอ ฉันทำงานในสภาพลำบากนะคะ I face นักเรียนวลี ฉันเจอนั่นนี่ จะต้องทำงานในนั่นนี่ ให้ใช้คำว่า I face face ที่แปลว่าใบหน้า แต่ตรงนี้มันเป็นคำกริยา แปลว่าฉันต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ สภาพที่ลำบากนะคะ เช่นเจออะไรบ้างไหนดูสิ โจทย์มันยังไม่ครบ มันติดหนัก มันตัดไป รถอะไรเนี่ย ฝนตกหนัก รถติด หลายออเดอร์ที่ต้องดูแล อันนี้ก็คือเป็นความลำบากที่ต้องเจอใช่ไหมคะ ก็คือ I'd like you to understand that I face ผ่านมาแล้วนะตกมาแล้ว face เติม ed เข้าไปนะคะ รถติด ฝนตกหนัก heavy rain อ่า รถติด heavy traffic ใช่ปะ แล้วเจออะไรอีก และหลายออเดอร์ที่ต้องจัดส่งนะคะ and many orders to deliver today ปกติจะเจอปัญหานี้กันเวลาฝนตกหนักใช่ไหมเพราะไม่ไม่ค่อยมีคนมารับออเดอร์ แล้วคนที่รับก็เจอออเดอร์เยอะมากนะคะแล้วก็ต้องฝ่าฝน มันไม่ใช่ข้อแก้ตัวเลยนะ พี่ไรเดอร์พูดนะคะเดี๋ยว เอาพี่ไรเดอร์พูดต่อว่า มันไม่ใช่ข้อแก้ตัว แต่มันคือความจริงที่ผมต้องจัดการต้องดูแลนะคะคุณส้มต่อให้นะ มันไม่ใช่ว่าผมจะแก้ตัวหรอกนะครับ ลูกค้า มันไม่ใช่ข้อแก้ตัวหรอกนะ แต่นี่ มันเป็นความเป็นจริงนะคะ โอ้โห เอาความเป็นจริงของชีวิตมาบรรยายให้ฟังเลย เทศได้เลยนะเนี่ย ที่ผมต้องรับมือด้วย ว้ายตายแล้ว คือดีมากเลยนะ มันไม่ใช่ข้อแก้ตัวหรอกนะครับ It's not an excuse นะคะ ข้อแก้ตัวก็คือ excuse รู้จักคำว่า excuse me ไหม ตัดคำว่า me ออกไปนะ It's not an excuse เอาสิ ใครจะเก่งกว่ากันจะเป็นไรเดอร์หรือลูกค้างานนี้ แต่มันเป็น reality ที่ผมต้องรับมือด้วย but this is อ่าไปเลย but this is the reality ที่ผมต้องรับมือ that I have to deal with that I have to deal with สวยเวอร์ตรงนี้ ลูกค้าจึ้ง ลูกค้าตอบโต้มาต่อไหม เขาบอก งั้นคุณก็ควรจัดการเวลาให้ดีกว่านี้ อุ้ยตาย มาต่อจ้า ลูกค้าแรง หรือไม่ก็รับออเดอร์ให้น้อยลง อันนี้จะสั่งต่อใช่ไหมเนี่ยคำว่าจัดการเวลานะคะ ที่ฉันลบตัวใบ้ออกให้ งั้น อ่า then คำว่างั้น ถ้างั้น อ่า then คุณควรจัดการเวลาให้ดีกว่านี้ ภาษาอังกฤษว่าไง ควรภาษาอังกฤษคือ should. You should manage your time better than this หรือ better ก็ได้ You should manage your time better สอนต่อด้วยซ้ำหรือไม่ก็รับออเดอร์ให้น้อยลง ไงดี or or you should take less orders เห็นไหมคะ less order less แปลว่าน้อยลงกว่าเดิม order ต้องเติม s เพราะว่าพี่ Grab ก็คงไม่ได้รับแค่ order เดียวอยู่ดี สอง สาม สี่ ห้า ทั้งนั้นเป็นพหูพจน์ เติม s ดู Grab บอกต่อจ้า นักเรียนอยู่กับครูส้ม ห้า นาทีสุดท้ายเท่านั้น จบถึงไหนตัดตรงนั้นเลยนะตรงนี้ คุณมีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้น แต่ผมเองไม่มีทางเลือกนะ โอเค เขาก็ไม่ลงง่ายๆเด้อเด้อสิทธิ์ภาษาอังกฤษคืออะไรสิทธิ์ right นะคะเออ right you are right to think that way นะคะ You are right คือคุณถูกนะ to see it that way see it ตรงนี้ไม่ได้ว่ามองนะ แต่ว่ามีความคิดเห็นแบบนั้นนะคะหรือคุณจะพูดว่า you have a fair point นะคะ fair point that's a good point ก็เหมือนไม่ฉันไม่ได้เถียงฉันก็ยังเห็นด้วยนะอืม that's a fair point อยู่คะเวลาคุณทำงานกับคน แล้วมีการกระทบกระทั่งหรือเถียงกันอะเราจะไม่มุ่งเอาชนะ แต่เราต้องการโอเค ฉันเข้าใจคุณก่อนที่จะพูดเหตุผลของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณใช้ประโยคเหล่านี้เป็นการพูดก่อนที่จะ support พอเหตุผลตัวเองสู้กลับไปนะคะ You're right to see it that way คุณก็คิดอย่างนั้นก็ถูก That's a fair point มันก็เป็นประเด็นที่ใช่นะ แต่เอาจริงๆ เอาจริงๆ เอาจริงๆ but to be honest to be honest ผมไม่มีทางเลือกมากนักนะ อะไรอย่างนี้นะคะอ่าว่าไง I don't have much choice. I don't have much choice. To be honest, I don't have much choice. พี่เขาอธิบายต่อว่า งานคืองานเนี้ยคือสิ่งที่ผมต้องทำเพื่อครอบครัว ดึงครอบครัวมาพูดแล้วเว้ยเรียกคะแนนสงสาร This job is นะต่อไปเลยนะ งานนี้ก็คือ this job ใช่ไหมคะ คือ is สิ่งที่ผมต้องทำเพื่อครอบครัว This job is how หรือ what ก็ได้นะ ตัวนี้ขอใช้ how ก่อน I support my family หรือ this job is what I have to do to support my family นี้จะยาวไปหน่อยนะจ๊ะนะคะ my family อย่าลืมใส่นะ เวลาใช้คำว่า family ตัวเองอย่าลืมติดคำว่า your my ลงไปด้วยนะคะ แล้วไงต่อเขาบอก ก็อยากให้มองว่าผมก็พยายามอย่างดีที่สุดแล้วในสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ เหนื่อยเถียงด้วยแล้วเนี่ยขอร้องไห้แทนได้ไหม ภาษาอังกฤษก็ยิ่งคิดยากๆอยู่แล้วฝรั่งส่วนมากเรื่องมากด้วยนะโอ้เอาแต่ละทีนี่พูดไม่จบเลยอะแล้วยิ่งเห็นเราตอบเป็นภาษาอังกฤษกลับไปได้นะแล้วยิ่งจะคุยกับเราต่อ แต่ไม่เป็นไร ก็คนมันพูดได้อะผมมาอยากให้คุณนะ มองว่าผม I would like you ไม่ใช่ I want นะนะ I would like อะติดที่ความสุภาพไว้ก่อน I'd like you to see that I did my best ดีที่สุดแล้ว in the situation that I can't control ร้องไห้ด้วยเลยดีไหมเนี่ย That I couldn't control นักเรียน ตรงนี้สังเกตดูนะมันเป็นอดีตหมดเลยนะคะ ก็คือ I did my best นะคะ I did my best did ไม่ใช่ do นะคะ สถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ใช้ couldn't แทนแทนที่จะใช้ can't นะคะ เพราะเราตัดภาพไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่ส่งอาหารช้าใช่ปะคะอืมตกลงเข้าใจไหมลูกค้าเนี่ยเออฟังดูเหมือนคุณจะมาขอความเห็นใจนะอุ๊ยตาย แรงเนาะเออถ้าเจอคนนี้คือเราก็จะต้องฝึกภาษาอังกฤษไปหนักแค่ไหนต้องมาต่อกรกับเขาได้เนี่ย ขอความเห็นใจภาษาอังกฤษคืออะไรนักเรียน to ขอความเห็นใจ feel sorry คำว่า sorry ไม่ได้แปลว่าขอโทษอย่างเดียวนะคะอ่า sorry เฉยๆนะแปลว่าขอโทษ แต่ถ้าบอกว่า to feel sorry แปลว่าเห็นใจหรือรู้สึกสงสารนะคะอ่ะฟังดูเหมือนเออตกลงนี่ขอความเห็นใจใช่ไหม So are you asking me to feel sorry for you? Are you asking me to feel sorry for you? นี่ขอความเห็นใจฉันใช่ปะ แต่มันก็คืองานของคุณไม่ใช่หรอ ซึ่งพูดถูก อ่า อันนี้ก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งฝรั่งพูดแรงแต่ก็ตรงนะคะ This is your job, isn't it? This is your job ชัดปะ Isn't it นะคะ ใช่ปะล่ะ ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอกหรอ คือจริงๆ เวลาเขามาพูดแบบนี้ก็ถือว่า เออ เจอตรงๆ บางครั้งก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ปรับปรุงตัวเองด้วย ไรเดอร์ไม่เถียง ใช่ มันคืองานของผม และผมก็ภูมิใจนะที่ได้ทำงานนี้เพื่อให้ลูกค้าได้กินอาหาร แต่บางครั้งชีวิตจริงอะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะพี่ ผมขอโทษนะ ถ้าครั้งนี้ทำให้คุณผิดหวัง ไอ้ยา นี่คือ paragraph หนึ่งเลยใช่ปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย นักเรียนบอกไรเดอร์ไหว แต่หนูเนี่ยจะไม่ไหวแล้ว ใช่ ก็มันเป็นงานของผม Yes, it's my job เห็นปะคะ ใช่ครับ โอ้ นักเรียนในตอตอเรียนมาถึงตรงนี้ ไปดูกระดานด้วยกันนะ ช่องฟ้าแดงนะ English Fit and Firm Yes, it's my job and I'm proud เห็นไหมคะ ผมภูมิใจที่ได้ทำงานนี้เพื่อให้ลูกค้าได้อาหาร เขาไม่ได้โฟกัสว่าฉันทำงานนี้เพราะฉันไม่มีตังค์ ฉันต้องการเงินอย่างเดียวไม่ เขาบอกเพื่อให้ลูกค้าได้ได้รับอาหารนะนักเรียนเวลาจะบอกว่าฉันภูมิใจที่ได้ทำอะไรนะคะ ให้พูดว่า I'm proud of it. I'm proud of proud ต้องตามด้วย of นะคะ ใช้แบบนี้ได้เลย หรือวลีที่ครูส้ม intro ให้ตอนต้นคาบก็คือ take pride in doing it. Pride P R I D E นะคะ ไม่ใช่ price ราคานะ มีสอง version ใช่ครับ Yes มันคืองานของผม Yes, it's my job แล้วผมก็ภูมิใจที่ได้ทำ and I'm proud of it and I take pride in doing it นะคะ To deliver food, to deliver food. แต่ชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนี่ย But life is not always easy. Life is not easy. ขอโทษถ้าครั้งนี้ทำให้ผิดหวัง I'm really, really sorry if I disappointed you this time, if I disappointed you today. นักเรียนดูช่องสีเทานะคะ ตรงนี้ ผมขอโทษ I'm really sorry ถ้าฉันทำให้คุณผิดหวัง if I disappointed you today. โอเค นักเรียนเดี๋ยวครูส้มก็จะขอพักเบรกไว้ที่นี่เลยนะ เพราะว่านี่เกินมาเยอะมากแล้ว คอแหบแห้ง แล้วบทสนทนาก็ยังไหลลื่นกันไปต่อ ฉันก็เข้าใจว่ามันไม่ง่าย ขอโทษนะที่ฉันแรง อุ้ยตาย รู้จักคำว่าแรงไหมภาษาอังกฤษคืออะไร harsh harsh ก่อนไปเม้นคำว่า harsh ฟังการออกเสียงครูส้มสิ ถ้าใครที่รู้อยู่แล้วพิมพ์มา แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าไม่เคยได้ยินเลยคำนี้ harsh คุณคิดว่ามันสะกดยังไงนะคะ ส่วนวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็ต้องขอบอกเพิ่มเติมใครที่ลง Crush หนึ่ง หรือ Crush สอง นะคะ รับคอนเทนต์การบ้านฟรีตลอดชีพ เวลามาดูไลฟ์เล่นๆกับครูส้มแบบนี้ แล้วถ้าครูส้มประกาศทักการบ้านให้มาทักเอาเลย แล้วส่วนมากครูส้มจะประกาศการบ้านตอนท้ายคาบ เพราะอยากดูว่ายูจะดูจบคลิปหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ไปดูได้ที่ต่อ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 เป็นราคาพิเศษนะคะสองคอร์ส สามพัน แต่ต่อต่อเป็นอีกราคาพิเศษขึ้นมาอีกนิดหน่อยเนาะ สมัครภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้แจกอีบุ๊กการบ้านแต่งประโยคพร้อมเฉลยเพิ่มหนึ่งเล่ม แจกเพิ่มอีกหนึ่งเล่มเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นไฟล์ดาวน์โหลดได้ไม่ว่าคุณจะ in Thailand หรือ out of Thailand นะคะ living abroad somewhere somewhere far away from Thailand อยู่ไกลแค่ไหน you can study this if you have the internet ถ้ามีอินเทอร์เน็ต แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเป็นฉบับอีบุ๊กได้ อันนี้กำลังพูดถึงไอเทมแถมที่แจกให้เฉพาะ January เดือนมกราคมนี้ เท่านั้นเป็นการบ้านแต่งประโยคที่เป็นลักษณะนี้ ถ้าเรียนเป็นคอร์สก็คือคอร์สละ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ คือบางคนอ่ะเรียนลงแค่คอร์สเดียวโอ้ยอยู่เพิ่มมาอีกพันหนึ่งก็ได้เป็น สามพัน ใช่ปะ ได้สองคอร์สแล้วนะ แล้วแบบได้แค่นี้ไปคุณไปไกลได้ทุกที่เลย จะอยู่ในไทย จะอยู่ในกรุงเทพภูเก็ต หรือออกนอกประเทศ ไม่ว่าคุณ plan จะมีแฟนฝรั่ง หรือจะไปหางานทำอยู่ต่างประเทศ อยากจะเอาตัวรอดได้ ฝึกจาก step แบบนี้ เพราะครูส้มสอนแบบย้ำคิดย้ำทำ แล้วมีการสรุปคำศัพท์ และ tense grammar วลีให้ด้วยนะคะ ไม่อยากให้พลาด ก่อนสิ้นเดือนนี้ ย้ำได้ อีบุ๊กแต่งประโยคเป็นการบ้าน พร้อมกับเฉลยในตัวให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนในลงเม้นต์คำว่า harsh harsh ตกลง harsh ได้ว่าไง โอเค อ่ะเดี๋ยวเฉลยตรงนี้เลยเพราะมีคนเม้นถูกนะคะ พี่ซาเก่งมากเลย เม้นมา ซึ่ง harsh ถูกต้องสะกดถูกนะจ๊ะ ทางตอตอเงียบเลยเนอะ เพิ่งเจอกันครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย แบบเฮ้ยเขาสอนอะไรของเขาหรอ บอกแล้วเขาไม่ดูหน้าจอหน่อย ทางช่องฟ้าแดงเด้อสำหรับคืนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ Have a good night คุณกำมอดเขียนคำว่า heart อันนี้แปลว่า heart หัวใจเด้อเจเด้อคนละ heart เด้อันนี้ heartbeat นะอันนี้ออกเสียงว่า heart ตัวถึกปิดท้ายเด้อเจเด้อคนละ heart เด้อรู้แหละว่าเขียนแซวเล่น เอาล่ะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ good night จ้า